คิมเบอร์ลี่เจอปฏิกิริยารักมากของหมากปริญแบบนี้ถึงกับอดถามไม่ได้ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าหนุ่มหมากปริญสุภารัตน์นั้น ชื่นชอบและหลงใหลการขับรถคลาสสิกมากๆ ถึงขั้นซื้อไว้ที่บ้าน สองสาม คันเลยทีเดียว และในบางโอกาสนะครับก็พาหวานใจอย่างสาวคิมคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆด้วยรถคันโปรดนั่นเอง แต่ช่วงหลังนะครับกลับไม่ค่อยได้เห็นภาพที่ฝ่ายชายนำรถคู่ใจออกมาขับสักเท่าไหร่นัก จนล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาใน Instagram Story ของหนุ่มหมากปริญนะครับได้ลงคลิปสุดน่ารักที่เจ้าตัวขึ้นไปนอนกอดรถคันโปรดแล้วใช้มือลูบไล้ไปมาด้วยความคิดถึงจนทำให้สาวคิมเบอร์ลี่อดใจไม่ได้ถึงกับต้องถามว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอก่อนที่ฝ่ายชายนะครับจะตอบกลับมาว่าไม่ได้ขับมันเลยนะบีไม่นั่งทำไมบีไม่นั่งอะคะซึ่งหวานใจอย่างสาวคิมเบอร์ลี่ก็ตอบเหตุผลกลับมาว่าเมื่อยคออะไรจะรักขนาดนี้เป็นภาพที่น่ารักเอามากๆเลยนะครับเป็นการอ้อนทั้งรถคันโปรดแล้วก็อ้อนแฟนไปด้วยเลยนะครับหนุ่มหมากฟังคลิปข่าวนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ